หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับพี่เบส วันนี้เราอยู่ที่ Toys R Us ในกรุงเทพที่ใหญ่มากๆ เพราะที่นี่ห้างไอคอนสยาม มีไดโนเสาร์อยู่ใน Toys R Us ด้วย เนี่ยพี่เบสตามมาดูน่าไดโนเสาร์ตัวนั้นขยับได้ แสดงว่าตรง shelf ตรงนั้นน่ะเขาต้องมีของเล่นไดโนเสาร์แน่ๆ พี่เบสพาไปดูของเล่นไดโนเสาร์หน่อยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้พ่อแบงค์จะพาไปดูว่าพี่เบสอยากได้ของเล่นชิ้นไหน แล้วพี่เบสก็ต้องตามหาบิงไบค์ให้เจอนะ เพราะที่นี่ใหญ่มากหาบิงไบค์ไม่เจอเลยอ่ะ หรือว่าบิงไบค์มาหรือเปล่าพี่เบส นี่ไงพี่เบสเห็นไข่ไหมไดโนเสาร์ตัวนี้หวงไข่ โอ้โห แล้วพี่เบสดูสิ มีไดโนเสาร์นี่ อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้เป็นไดโนเสาร์แบบมีปีก ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนะ พันแข้งพันขา พี่เบสมีมุกด้วยครับ ไดโนเสาร์พันแข้งพันขา เนี่ยนี่ นี่พี่เบสเขามีเป็นแบบเป็นเซตอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โห เป็น ocean เหรอ เป็นใต้ทะเลลึกใช่ไหมครับ โอ้โห งั้นมาดูอีกข้างหนึ่งนี่ อุ้ย ดูไข่ฟองนี้ ไข่ฟองนี้หัว หัวไดโนเสาร์โผล่ออกมาแล้ว ว่าไงครับบิง น้องบิงมา พี่เบสน้องบิงมา เจอน้องบิงแล้ว น้องบิง น้องบิงอยากได้ของเล่นชิ้นไหนครับ ไหนไหน ไหน อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนข้าวปั้นมาข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นเจออะไรครับ
เจอรถ เจอรถญี่ปุ่นครับ
รถญี่ปุ่นไหนพาไปดูสิ ไปข้าวปั้นเจอรถญี่ปุ่นครับทุกคน บอกแล้วของเล่นที่นี่เยอะมาก รถญี่ปุ่นอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงรถญี่ปุ่นข้าวปั้นเอาคันไหนครับ อ๋อข้าวปั้นชอบรถใช่ไหม เป็นรถเฟอร์รารี่ อันนี้เป็นรถนี่รถแข่ง โอ้โห รถเยอะเลยข้าวปั้นชอบคันไหนครับ ชอบคันไหนจำไว้นะ ชอบคันไหนจำไว้ เดี๋ยวเรามาซื้อกัน นี่ และของน้องบิงนะครับ ชอบชิ้นไหนครับ ไปดูสิ พาไปดูหน่อย ชอบชิ้นนี้เหรอ ชิ้นนี้มีเขาโพนี่ออกมาแบบนี้ชอบไหมบิง มีทั้งสีชมพูสีทอง โอ้โห ตาสวยมาก อันไหนละบิง ไม่ใช่ แอล โอ แอล เหรอ นี่ อันนี้ แอล โอ แอล ตอนเด็กบิงชอบไม่ใช่เหรอ บิง บิงบอกพ่อสักทีสิว่าอยากได้ตัวไหน
พ่อจะดู
ไหนครับ น้องบิงเหมือนจะเจอของชอบแล้วนะครับ บิงชอบอันนี้เหรอ อันนี้เราเคยซื้อไปแล้ว ที่เขาสามารถเพ้นได้ มีปากกาครับทุกคน อันนี้จะมีปากกาพ่นไปที่ตุ๊กตา แล้วก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ อ๋อ เราเคยซื้อตัวเล็กอันนี้ใช่ไหม เราเคยซื้อกล่องนี้ไป ส่วนวันนี้น้องบิงอยากได้กล่องใหญ่อันนี้เลยเหรอ โอ้อ๋อ น้องบิงชอบนะครับทุกคน มีของเล่นเยอะมากเลยครับ อุ้ยบิง บิงตัวนี้เราเคยมีอ่ะ นี่ครับทุกคน ตัวนี้พ่อแบงค์เคยมี ใช่ แต่เรายังไม่ได้แกะเลยอ่ะ เนี่ยตัวนี้นุ่มมาก เป็นลูกบอลนะครับ ลูกบอลโตนุ่ม ส่วนน้องไบร์ทเจอของที่ชอบไหมครับ น้องไบร์ทก็มาด้วยใช่ไหมครับวันนี้ พ่อแบงค์หาไบร์ทนานมาก แต่น้องไบร์ทเหมือนเศร้าอ่ะ น้องไบร์ทเจ็บตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ เหนียว
อ๋อ น้องไบร์ทกินขนมมาปากเหนียวไปหมดเลย กินอะไรนะ โรตีสายไหมไบร์ทหาของเล่นเลยครับ
สายไหม
หาของเล่นสิ ชอบชิ้นไหน โอ้โห นี่ทุกคนเขามีของเล่นให้เราเล่นด้วยนะ ให้เด็กๆเล่น ถ้าชอบอะก็ไปเลือกซื้อได้เลย เขามีเชลฟ์แบบเนี้ย เดี๋ยวนะ เขาปั้นเจอปลาฉลาม ทุกคนปลาฉลาม ปลาฉลามมันจะงับมือเรา เกมเนี้ยน่าเล่นมาก เขาจะให้เอาของวางไว้ในปากปลาฉลาม แล้วเราก็ต้องเอามือหยิบทีละอัน ถ้าเราหยิบพลาดอ่ะ ปลาฉลามก็จะงับ อุ้ย อันนี้น่าเล่นน่ะ ทุกคนของเล่นที่ Toys R Us น่าเล่นทุกอย่างเลยอ่ะ เราเลือกซื้อไม่ถูกเลย ส่วนน้องไบร์ทเจออะไรไหม น้องไบร์ทได้อะไรหรือเปล่า โอ้ Toys R Us ที่นี่กว้างใหญ่มากครับ เราเลือกไม่ถูกจริงๆ น้องไบร์ทเจอของเล่นสำหรับเด็กน้อย อันนี้มันของเล่นสำหรับปกป้อง นี่ไง เขาบอกสำหรับเด็กน้อย อายุศูนย์ถึงสี่ขวบเล่นได้เลย สามถึงหกขวบก็เล่นได้ นี่นี่โหตรงนี้นะครับ รถสีชมพูสวยมาก เป็นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยอะ เด็กๆน่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ยไบร์ท
ได้แล้ว
ไบร์ทเจอของที่ชอบไหมครับ ชอบ ชอบป้าพีกเหรอ หรือว่าอันไหนครับ พาไปดูหน่อยสิ เอ๊ะ อุ้ยเจอแล้ว ตรงนี้เหรอ อุ้ยไบร์ทชอบเซตนี้ครับทุกคน อ๋อไบร์ทเป็นคนชอบวาดภาพระบายสี เราจะซื้ออันนี้ไประบายสีถนน อันนี้เป็นชอล์กสำหรับเขียน เขียนปูน ชอล์กแบบอันใหญ่อันบิ๊กเบิ้มเลย เอาไปเขียนถนน เขียนให้เป็นสายรุ้งเลย เพราะว่าตรงบ้านเรามีที่ให้เขียนเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปหนึ่งกล่องครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ น้องไบร์ทได้อันนี้ครับ เดี๋ยวพ่อถือให้ไหม โอเค ไป เราไปดูซิเพื่อนคนอื่นได้ของไหม ส่วนน้องบิงนะครับ น้องบิงอยากได้ตัวไหนครับ เฟอร์บี้เหรอ
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
เหรอครับ
พ่อเคยเห็นเหรอ
เคยเห็น
พ่อเคยเห็นไหม
ใช่ เคยเห็น
น่ารักไหม
น่ารักมาก เฟอร์บี้ตัวเนี้ยน่ารักมาก มาแล้ว
ได้แล้วครับ
ข้าวปั้นเลือกได้ยัง
ได้แล้ว
ไหนพาไปดูหน่อย ข้าวปั้นก็ได้แล้วครับทุกคน ของเล่นที่อยากซื้อวันนี้ อ๋อ ข้าวปั้นชอบแบบของไทยๆ มีศาลาวัด มีรถตุ๊กตุ๊ก มีรถแท็กซี่ แล้ววันนี้ข้าวปั้นก็เลยซื้อ
รถ
เลโก้รถพยาบาล
พยาบาล
ambulance เหรอ อ๋อ สำหรับช่วยเหลือผู้คนใช่ไหม ถ้าใครเจ็บป่วยก็เรียก ambulance เลย อันนี้เป็นเลโก้ข้าวปั้นต่อให้ดูด้วยนะ ถึงบ้านแล้วต่อให้ดูด้วย อ่ะ ถือไว้ครับ ambulance คันนี้มันคันเล็กจัง นี่นี่มาดูนี่เร็ว มาดูนี่ ambulance คันนี้ใหญ่มาก โอ้ ราคาสามร้อยบาทลดเยอะมาก จาก หนึ่งพัน บาทเหลือสามร้อยราคาเท่ากันเลยไหม อุ้ย อันนี้มีเสียง ambulance ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ ambulance แบบมีเสียงมีไฟ โอ้ ambulance คันนี้คันใหญ่ หรือว่าหนูชอบเป็นเลโก้ โอเค
ต่อจะได้ถ่ายคลิปต่อ
ได้ ใช่ จะได้ถ่ายคลิปตอน ตอนที่เราต่อเลโก้ด้วยใช่
มันต่อได้เหรอ
อุ้ย แล้วมีรถดับเพลิงด้วยครับปั้น และอันนี้เขาเรียกรถอะไรครับ
รถขยะ
รถถังขยะ อ๋อ เปิดถังขยะได้ด้วย โอ้โห รถที่นี่เยอะมาก อุ้ย คันล่างนี่รถตำรวจนี่ รถตำรวจอันนี้รถพี่เบสเนี่ย นี่มีรถเยอะมากเลยครับ รถพิซซ่าก็มีเหรอครับ นี่รถขายพิซซ่าครับทุกคน
เปิดได้
เปิดนี่เปิดขายตรงนี้เราจะเอาพิซซ่าฮาวายเอียนหรือว่าเอาพิซซ่าซีฟู้ดดีครับ และอันนี้ก็เป็นรถรถที่เอาไว้สำหรับเป็นกล่องเก็บรถครับ
อันนี้รถบังคับครับ
ใช่รถบังคับ อ่ะข้าวปั้นถือไว้ข้าวปั้นเลือกอันนี้เก่งมาก เลือกแล้วก็เลือกเลยลูก นี่และอันนี้รถอะไรครับเนี่ยข้าวปั้นข้าวปั้นรู้จักรู้จักรถคันนี้ไหม ข้าวปั้นรู้จักรถคันนี้ไหม รถเมคโครกำลังตักอะไรครับเนี่ย ตักดินแล้วเจอตัวอะไรอยู่ตรงนั้นครับน่ะ เจองูด้วยครับทุกคนรถแมคโครตักดินมีงูด้วย <laughs> ตลกมากเลยครับ นี่นี่อันนี้เป็นรถบรรทุกเราก็ตักดินใส่รถบรรทุกคันนี้พอรถบรรทุกคันนี้เต็มอันนี้บังคับได้ด้วยนะเราก็ขับไปเทได้ใช่นี่มีแมคโครอยู่ข้างบนนี้รถเกต อันนี้คือรถเกตนะไม่ใช่ลูกเกดนะแต่ว่าคือรถเกต แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์รถตำรวจทุกคนเราเจอสารพิษ อุ้ยสารพิษสีเขียวถ้าใครโดนแล้วจะกลายเป็นตัวนี้ ใช่ไหมเป็นสารพิษสีเขียวอุ้ยอยากซื้อไปลองเลยอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะทุกคน
ผมโดนไปแล้ว
โอ้มีลาวาด้วยข้าวปั้นเคยโดนสารพิษเหรอโอ้โหไปแล้วเป็นซอมบี้แล้วครับทุกคนเราโดนสารพิษเอือเอือ เอายาไปกินยาฟึบหายแล้วกินยาฟึบหายแล้วกินยาถอนพิษแล้วครับทุกคนเราไปดูเรื่องต่อไป
บอสชอบมากเลยนะ
อุ้ยรถไฟไม้
S P
ใช่
V
รถไฟ เอส พี ซี นี่เอ้ามาเวลก็มาสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกาดูสิหุ่นเหมือนจริงเลย
มาเวลกับพี่ลา
ทุกคนรู้จักรู้จัก อ๋อนี่ไงเจ้าตัวนี้ไงที่เราดูอ่ะ
เจอ
ใช่ที่เราดูมีมนุษย์ไม้ด้วย ทุกคนครับเราเคยเล่นปืนแบบนี้เนาะที่บ้านพี่เบสอ่ะพี่เบสมีหลายกระบอกแต่ว่าที่นี่ก็ยังมีขายอีกเยอะเลยอ่ะราคาไม่แพงด้วยน้องไบร์ทอยากซื้อมั่งไหมล่ะ อยากเป็นปืนของตัวเองไหมไม่เอาเหรอเพราะเราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็เลยเล่นแต่ตุ๊กตาใช่ไหม ข้าวปั้นมีไหม ข้าวปั้นก็เล่นของพี่เบสก็ได้เนาะของพี่เบสก็มีเยอะ
แต่หนูมีกระบอกใหญ่
อ๋อหนูมีกระบอกใหญ่เหรอ อ๋อ เรามาดูซอยนี้แล้วกัน ซอยนี้มีอีกเยอะเลย ไปทุกคนเราเราซื้อของเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปแกะของที่บ้านกันครับไป